สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองคำในการซื้อขายช่วงกลางคืนปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ เหมือนเมื่อคืนก่อนเลย ขึ้นไปแตะจุดสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะคะ หลังจากที่สหรัฐอเมริกาเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน ภาคเอกชนของ เอ ดี พี เดือนมีนาคมนะ ตัวเลขเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งนะคะ ตรงนี้บอกว่าต่ำที่สุดในรอบ สิบแปด เดือนเลยนะคะ แล้วก็ต่ำกว่าที่ตลาดประเมินไว้เยอะนะคะ ว่าจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะ อีกตัวหนึ่ง ดัชนี ไอ เอส เอ็ม ภาคการบริการนะคะ ตัวเลขก็ลดลงเกินคาดนะคะ ตัวเลขจริงเนี่ยออกมาลดลง สู่ระดับ ห้าสิบห้าจุดสาม นะคะ ตลาด ประเมินว่าตัวเลขจะลดลงสู่ระดับ ห้าสิบแปดจุดหนึ่ง นะคะ เมื่อวานเรียนไปแล้วว่าภาคบริการนะคะของอเมริกาเนี่ยสำคัญ เพราะว่าเป็นหลักเลยในการที่จะขับเคลื่อนตัว จี ดี พี นะคะ คือเศรษฐกิจของเขามาจากภาคบริการมากกว่าภาคการผลิตนะคะ อย่างไรก็ดีนะคะ กองทุน SPDR ยังคงขายทองต่อเนื่องเป็นวันที่สามนะคะ เมื่อวานนี้ขายออกมาอีก สามจุดแปด ตันนะคะ ก็เลยทำให้ราคาทองคำเนี่ยปิดตลาดปรับตัวลงเล็กน้อยนะคะ ราคาทอง สปอตปิดตลาดนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ดอลลาร์ ลดลงไป สองจุดห้า ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของสมาคมช่วงเย็น ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาทนะคะ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองนะคะ ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทนะคะ ประเด็น Brexit เรายังคงต้องตามกันต่อนะคะ สิบสอง เมษายนสำคัญมากนะคะ ว่าอังกฤษเนี่ย อาจจะต้องออกจาก อี ยู โดยไม่มีข้อตกลงหรือเปล่านะคะ ณ ตอนนี้คือทาง นายกอังกฤษก็มีการหารือกับฝ่ายค้านนะคะ ก็เมื่อวานหารือกันก็ยังคุยกันยังไม่รู้เรื่อง วันนี้ก็คุยกันต่อ นะคะ เพราะว่าจะต้องหาทางออกกับประเด็น Brexit ให้ได้นะคะ คือทางสภาอังกฤษเนี่ยไม่เห็นชอบกับข้อตกลง Brexit ของ นายกอังกฤษที่เคยไปคุยกับ อี ยู นะคะ แล้วก็ทางเลือกอื่นๆอีกที่ทางสสมีการนำเสนอมานะคะ ก็เหมือนก็ไม่เห็นชอบด้วย นะคะ แล้วก็ตอนนี้คงต้องอาศัยเสียงฝ่ายค้านนะคะ เพราะจริงๆแล้วฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเสียงค่อนข้างจะ ก้ำกึ่งนะคะ คือเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากที่แบบ คะแนนเสียงไม่ได้แบบมากจนแบบเยอะแยะนะคะ คะแนนเสียงก้ำกึ่งเพราะต้องขอเสียงทางฝ่ายค้านช่วยสนับสนุนด้วยนะคะ ส่วนสหรัฐอเมริกาจะเปิดเผยจำนวนผู้สมัครการว่างงานนะคะตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขน่าจะเพิ่มขึ้น สี่พัน รายนะคะสู่ระดับ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ทองคำในช่วงนี้อาจจะเห็นกันตัวในกรอบประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะซึ่งแนวรับสำคัญยังให้ไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะเชื่อว่าระยะสั้นน่าจะรับอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดมีประเด็นอะไรที่เหมือนทำให้นักลงทุนสบายใจนะคะประเด็นเรื่องสงสงครามการค้าบรรลุข้อตกลงหรือว่า Brexit เนี่ยนะคะแก้ไขปัญหาไปได้เนี่ยทองก็อาจจะ ปรับตัวลงแล้วก็หลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ก็จะมีแรงเทขายออกมาอย่างหนักนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นพวกนี้เรายังคงต้องตามกันอย่างใกล้ชิดอยู่ ส่วนแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะแล้วก็แนวต้านถัดไป หนึ่งพันสามร้อยสิบ ดอลลาร์มัน กลยุทธ์การลงทุนนะคะถ้าเกิดอยากจะซื้อเก็งกำไรการฟื้นตัวก็จะให้แนวรับเหมือนเดิมประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์นะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังการลงทุนด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะเห็นไอ้ทองไม่ได้ไปไหนนิ่งๆนะคะแต่การนิ่งๆเนี่ยเพื่อรอดูปัจจัยบางอย่างอยู่นะคะ ตลาดหุ้นเมื่อวานก็ จะเห็นได้ปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อแต่ว่าในที่สุดก็มีแรงเทขายออกมาในช่วงบ่ายนะคะ กลุ่มที่เข้ามาซื้อเมื่อวานสถาบันนะคะซื้อไม่เยอะสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทแต่ว่าถ้าเป็น ต่างประเทศก็ขายนะคะแต่ก็ขายนิดเดียวเองนะคะขายสุทธิสิบสามล้านบาทนะคะส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เอฟ เอ็กซ์ นักลงทุนต่างประเทศ ก็มี ยอดซื้อนะคะใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future ไม่ได้เยอะนะคะ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ สัญญา ตลาดหุ้นดูเหมือนดูเหมือนก็แกว่งตัวในกรอบที่แคบนะคะก่อนหน้านั้นก็ปรับตัวขึ้นติดต่อกันมาหลายวันทีเดียวนะคะ ทั้ง ดัชนีตลาดหุ้นนะคะฟิวเจอร์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าเครื่องมือทางเทคนิคก็เริ่มส่งสัญญาณเตือนว่าจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นนะคะ ประเด็นเรื่องโอเคเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนอาจจะเป็นปัจจัยบวกกับตลาดหุ้นในช่วงนี้อยู่นะคะแต่ว่าเดี๋ยวคงต้องรอดูนะคะคุยกันในช่วงเมื่อวานนี้ว่าก็จะเป็นยังไงจะคุยกันต่ออีกไหมนะคะประเด็น Brexit ก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้นักลงทุนยังไม่กล้ากลับเข้ามาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงนะคะสถานการณ์ยังไม่แน่นอนการเมืองในประเทศเราด้วยนะคะที่ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเริ่ม มีการปรับฐานเกิดขึ้นนะคะงั้นฟิวเจอร์ตราบใดที่ยังไม่สามารถทะลุแนวต้าน หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุดนะคะเปิดฝั่งขายได้จุดขายได้ขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดนะคะฝั่งซื้อเก็งกำไรให้แนวรับที่ หนึ่งพันแปดสิบสอง จุดนะคะจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดสิบแปด จุดนะคะ Stock Future นะคะแนะนำ บี ซี เอช Future ขายนะคะ สิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ จุดขายตัดขาดทุน สิบแปด บาทนะคะ อีกตัวหนึ่ง เค ที ซี Future นะคะ ตัวนี้แนะนำ ฝั่งขายเช่นเดียวกันนะคะ ตราบใดที่ราคาหุ้นตัว เค ที ซี ยังไม่สามารถทะลุ สามสิบเจ็ด บาท ก็เปิดฝั่งขาย เค ที ซี Future ได้ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ